วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ว่าเราทำอะไรบ้างกิจกรรมวันนี้ มาดูพื้นที่แปลงนาของเราก็ มีแต่หญ้านะครับ หญ้านี่เกิดแทรกขึ้นมา กับต้นข้าว คล้ายต้นกก แล้วก็ออกดอกแทรกขึ้นมา ทำให้แย่ง อาหารของข้าวแล้วก็มุงแดดทำให้ข้าวไม่งาม วันนี้เราก็ แก้ปัญหา ลักษณะหญ้ามันเยอะครับถอนไม่ไหวครับถอนไม่ไหว เราก็ หาอะไรมา แก้ปัญหา ดูว่าเราจะทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เราก็เตรียมเครื่องมือมาครับ เครื่องมือของเราก็ มีอะไรบ้าง ก็ดู เลยนะครับดูเลย คันแรกก็ มีแท้ง ตั้ง เครื่องพ่นยานะครับ มีรถใส่น้ำบรรทุกน้ำมา เครื่องมือเทคโนโลยีชั้นสูงทั้งนั้นเลย โอ้มีหน้ากากด้วย แล้วก็มี ยากำจัดวัชพืชนะครับ สำหรับการเติม เราจะให้ชมนะครับว่าเราเติมน้ำยังไง ใช้ถังยังไง ที่กรองครับที่กรอง ก็เหลือ สุดท้ายแล้ว แค่ ฝาเดียวก็พอ หนึ่งฝา น่าอร่อยเหมือนน้ำผึ้งเลย โอ้หล่นใส่นี่ พร้อม ไปลุยให้เสร็จก่อน ให้ดูเรา ฉีดพ่นนะครับ เดี๋ยวเอากล้องไปตั้งก่อน แปลงนี้เราฉีดพ่นแล้ว อันนี้หญ้าเยอะจริงๆดู แต่เราฉีดพ่นแล้วจะให้ดูคลิปหน้าว่า สภาพของแปลงนาจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ดูเราพ่น ยาก่อน คะน้าอย่างนี้ก็ หญ้าตัวนี้ควายไม่กินนะ หญ้าหวายควายกิน ตัวนี้ควายไม่กินมีกลิ่นฉุน มีกลิ่นฉุนควายไม่กิน ฉีดยาก็ไม่ตายครับ วัชพืชปราบยาก อันนี้มีควายกินดี นี่หญ้าที่มันอยู่ในป่าข้าวครับ เริ่มแก่แล้วจะให้ดูว่า เราทำยังไงบ้างตั้งกล้องไว้เลย มีขาตั้งอย่างดี ให้ดู ตั้งกล้องไว้เลย จะให้แฟนๆดู แฟนๆดู ว่าเราทำอะไรบ้าง ให้แฟนๆดูว่าเราทำอะไรบ้าง ขั้นแรกเราก็ จะลงลุยกันเลย ลุยกันเลย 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 เราไปเติมอีกถังก่อนนะครับไม่พอครับ แค่นี้ก่อนนะครับ